ครับแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะอยากจะมีรถไว้ใช้ตอนปีใหม่นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ต้องรอแล้วครับคุณมาที่นี่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวถ้าคุณออกวันนี้นะครับผมให้คุณผ่อนปีหน้าไปเลยนะครับ แล้วจะมีโปรโมชั่นคันไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับมาอยู่กับพีอีกแล้วนะครับที่เต็นท์รถกอริลล่านวนครนะครับสำหรับวันนี้พีพาลูกค้ามาดูนี่เลยฮะกระบะแต่นี่ไม่ใช่กระบะธรรมดานี่คือกระบะเกียร์ออโต้นะต้องบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่นะครับหายากแค่ไหนเต็นท์เรามีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้คือรุ่นอะไรคันนี้เป็น Toyota Revo นะฮะเป็นตัว Prerunner นะครับเป็นเครื่องยนต์เป็นตัว Smart Cab นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะตัวนี้เป็นตัว G นะคะตัวรถเป็นปี 2015 นะครับ ใหม่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะต้องบอกเลยว่าสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยหินดีดไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหน้านะครับตัวฝากระโปรงเนี่ยน็อตไม่มีการขยับคานหน้าไม่มีการขยับเลยแล้วบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเข้าศูนย์เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะฮะมาดูห้องเครื่องได้นะครับว่าใหม่และแห้งกิ๊บๆเลยนะครับในส่วนของไฟหน้านะคันนี้เป็นตัว G ต้องบอกเลยว่า คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นออโต้แล้วนะครับ เวลากลางคืนเขาจะติดให้เลยเราไม่ต้องมานั่งเปิดนะครับ กระจังหน้านะยังใหม่อยู่นะครับสียังไม่ซีดเงาๆเลยคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานด้วยนะครับป่ะ เราดูด้านข้างกันดีกว่านะครับในส่วนของด้านข้างเนี่ยสีใหม่สีเดิมโรงงานนะครับไม่ใช่สีใหม่ ตัวล้อคันนี้นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะคุ้มแค่ไหนคุณดูล้อนะครับล้อเป็นขอบ17นะและตัวยางเนี่ยต้องบอกว่ายางเป็นปี20นะครับคุณออกไปเนี่ยคุณใช้ได้อีก2ปีนะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนนะคุ้มมากนะครับ ด้านหลังนะฮะคันนี้ติด Carry Boy นะครับ Carry Boy นะแท้ๆเลยนะครับติดมาให้จากศูนย์ Toyota เลยนะครับ นะแล้วด้านหลังนะใหม่ๆนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับน็อตไม่มีขยับเลย Carry Boy กิบมากนะมาดูด้วยตาได้นะครับด้านหลังมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยจากโรงงานนะครับ โดยรวมบอกว่าใหม่จริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าดูแคปนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู ด้านหน้าเนี่ยให้ดูแคปก่อนนะครับต้องบอกเลยว่าแคปของ Revo เนี่ยนะครับกว้างมากนะฮะ นี่คุณดูประตูเปิดได้90องศานะครับ นะตัว P เนี่ยสูง180นะครับเอ้ย160แน่ เราเตี้ยก็อยากสูงนะฮะ <laughs> ดูคุณดูนะครับช่วงขากว้างนะครับนั่งสบาย หัวยังเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะว่า จะใหม่แค่ไหนนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันฟังเสียงเครื่องนะ โอ้โห นิ่งๆเลยนะครับนะ ก็เราเริ่มจากเบาะดีกว่านะครับคันนี้เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับบอกเลยว่าคันนี้ขับคนเดียวแน่นอนเพราะว่าคุณดูนี่ ฝั่งนี้เหมือนป้ายแดงเลยไม่มีรอยไม่มีอะไรรอยนิ้วมือยังไม่มีเลยนะครับใหม่จริงๆนะ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ คันนี้เป็นเบาะผ้าแต่พวงมาลัยเป็นหนังมาให้นะครับ ผิวสัมผัสดีเลยนะ feeling คือแบบโหเหมือนขับ Fortuner เลยอะเนาะเขาเป็นหนังมาให้นะครับ จริงๆเขาคือพวงมาลัย Fortuner เลยดีกว่านะครับเป็นหนังแล้วก็มีปุ่ม multifunction มาให้นะครับ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็เป็นหน้าจอเข็มมาพร้อมกับหน้าจอ ดิจิตอล LTF มาให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาด้านข้างครับ แผงคอนโซลใหม่จริงๆนะครับตัววิทยุเป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะแล้วคุณดูนี่ รอยนิ้วมือไม่มีเลยนะอย่าว่าแต่รอยเล็บเลยรอยนิ้วมือเนี่ยรอยมันจากนิ้วเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับคันนี้ใหม่มากนะ ในส่วนของแอร์คันนี้ไม่ใช่แอร์ธรรมดาและคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับนะเหมือนแอร์บ้านเลยคุณขับรถไปเนี่ยไม่ต้องมานั่งปรับแอร์แล้วนะครับรถเย็นให้สบาย เราย้อนขึ้นไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่าฟิล์มผมขอแนะนำฟิล์มคันนี้เลยฟิล์มคันนี้ติดเป็นลามิน่ารุ่น ARL นะครับต้องบอกเลยว่าฟิล์มรุ่นนี้แพงมากนะครับน้อยน้อยคนที่เซลล์จะแถมให้ดีกว่านะ ถัดมาในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะต้องบอกเลยว่า รถ Toyota Revo เนี่ยถือว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยผู้หญิงก็ขับได้แล้วเพราะว่าเขาขับง่ายจริงๆนะพอเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยโห ขับง่ายกว่าเดิมอีกครับนะผู้หญิงขับได้แน่นอนนะครับ แต่ ถ้าบางคนอาจสงสัยว่าแล้วขึ้นเขาลงเขาล่ะจะดีไหมนะครับหรือว่าบรรทุกของจะดีหรือเปล่านี่ฮะ นอกจากเป็นเกียร์ออโต้แล้วถ้าคุณต้องการที่จะเป็นเกียร์ manual นะครับคุณผลักมาทางขวาครับ แล้วคุณสามารถที่จะบวกลบได้เหมือนเกียร์ manual เลยนะครับเกียร์1 2 3 4 5 6คุณเลือกเลยนะครับ อยากจะออโต้ก็ได้อยากจะ manual ก็ได้นะครับเลือกได้เลยนะแถมด้านข้างนี่ครับยังมีโหมดมาให้เลือกถึง2โหมดฮะ Econ Mode นะครับ ถ้าคุณอยากจะขับประหยัดน้ำมันนี่คุณกดปุ่ม Econ Mode ตรงนี้ นอกจากรถกระบะเนี่ยอันนี้เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้แต่ถ้าคุณเปิดโหมดนี้ปุ๊บ ทางไกลผมบอกเลยประหยัดน้ำมันพอๆกับรถเก๋งเลยนะฮะ หรือถ้าจะขึ้นเขาลงเขาคุณก็นี่ครับ PWR Mode ได้เลยนะครับ เป็นไงฮะความใหม่ใหม่จริงๆนะครับ เก๊ะสะอาดคือเนี่ยคุณดูช่องนะครับ ผมบอกเลยว่าช่องเนี่ยแทบช่องแก้วน้ำเนี่ยโหไม่มีรอยถลอกเลยนะครับไม่เคยใส่ของเลยดีกว่านะครับ ใหม่จริงๆอ่ะโหรถมันคือรถขับคนเดียวจริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูราคาคันนี้กันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ จ้ะ ครับแล้วสำหรับเจ้ารีโวคันนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้าออกป้ายแดงนะครับต้องมี 7-8 แสนแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะ7 แสนเราไม่ขาย6 แสนเราไม่ขาย5 แสนเราก็ไม่ขายนะครับเราขาย 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับและถ้า ลูกค้านะปกติเราฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับผ่อนแค่งวดละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับอยากดูรถคันนี้ตัวจริงด้วยตาตัวเองนะเข้ามาดูได้เลยนะครับที่เต็นท์รถกอริลล่านวนครนะครับอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือถ้าอยากสอบถามรายละเอียดคันนี้แอดมาพี่ได้เลยนะครับที่เบอร์ 093-1596226 นะครับเดี๋ยวพี่จัดโปรโมชั่นแจ่มๆไปให้เลยนะครับ แล้วถ้าลูกค้าอยากดูรถคันอื่นนะครับเข้าไปดูได้เลยนะคะที่เพจ Facebook นะ TikTok YouTube นะครับที่เต็นท์รถกอริลล่านวนครนะครับเรารับประกันครับว่ารถของเราเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับน้ำท่วมหรือผิดกฎหมายแน่นอนนะเพราะเรามีการตรวจสภาพนะจากบริษัทมาตรฐานจาก Good Inspection นะครับบริษัทของญี่ปุ่นเลยนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับพี่พารถแจ่มๆมาให้ดูแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะพารถดีๆมาให้ดูอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวพี่จะหารถดีๆมาให้ลูกค้าอีกนะครับสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ